เพลงประกอบที่หรูหรา และทันสมัยภาพมุมกว้างของ Mercedes-Benz EQS กำลังแล่นอย่างสง่างามบนถนนในกรุงเทพที่มีตึกระฟ้าเป็นฉาก หลังสลับกับภาพ close up ของไฟหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ และเส้นสายตัวรถที่พลิ้วไหวข้อความบนหน้าจอ Mercedes-Benz EQS อนาคตแห่งความหรูหรา พิธีกรพูดด้วยน้ำเสียงเป็นกันเอง และกระตือรือร้นเศร้าสวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง E Luxe Motors นะครับ วันนี้เราไม่ได้มาแค่รีวิวรถยนต์ แต่เรากำลังจะพาคุณไปสัมผัสกับอนาคตของการเดินทางที่หรูหรากับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในประเทศไทย ตอนนี้นั่นก็คือ Mercedes-Benz EQS นั่นเองครับ พิธีกรเพียงแค่แรกเห็น EQS ก็สะกดทุกสายตาด้วยดีไซน์ที่เรียกได้ว่า ปฏิวัติวงการ ครับ แนวคิดการออกแบบแบบ One BOW Design ที่ลากเส้นเดียวจากหน้าจรดท้ายทำให้ตัวรถดูเพรียวลู่ลม และให้ค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานที่ต่ำที่สุดในโลก ไม่ใช่แค่สวยนะครับ แต่ยังช่วยเพิ่มระยะทางวิ่งอีก ด้วยกระจังหน้าแบบ Black Panel ที่ผสานไฟหน้า Digital Light อันเป็นเอกลักษณ์ และแถบไฟเลดด้านหลังแบบเชื่อมต่อกันหมดทำให้ EQS มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครบนท้องถนนกรุงเทพครับ ไม่ว่าจะขับไปที่ไหนทุกคนต้องหันมอง พิธีกรนั่งอยู่ภายในรถ ชี้ไปที่ Hyperscreen เศร้าท่าภายนอกว่าล้ำแล้ว ภายในคืออีกโลกหนึ่งเลยครับ หัวใจสำคัญคือ MBUX Hyperscreen ขนาดใหญ่ที่รวม 3 หน้าจอไว้ใต้กระจกชิ้นเดียวกว้างกว่า 141 เซนติเมตรบอกเลยว่าอลังการงานสร้างมาก การใช้งานก็ง่ายดายตอบสนองรวดเร็วสุดๆ แพนกล้องช้าๆให้เห็นภายในที่กว้างขวางและหรูหรา พิธีกร วัสดุทุกชิ้นในห้องโดยสารคือระดับพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังแนปลายไม้ธรรมชาติ หรืออลูมิเนียมขัดเงาความเงียบภายในห้องโดยสารคือที่สุดครับ คุณจะรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องนั่งเล่นส่วนตัวที่เคลื่อน ที่ได้ระบบปรับอากาศอัจฉริยะเบาะนั่งที่นวดได้ พร้อมระบบฟอกอากาศและที่สำคัญคือ Ambient Light 64 สีที่ปรับเปลี่ยนบรรยากาศได้ตามใจชอบลองนึกภาพขับขี่ในกรุงเทพที่รถติดๆแต่คุณอยู่ในโอเอซิสส่วนตัวแบบนี้สิครับ และสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนี่คือที่นั่งระดับ First Class อย่างแท้จริงครับกว้างขวางนั่งสบาย มีหน้าจอส่วนตัวพร้อมทุกสิ่งที่คุณต้องการ พิธีกร แต่ EQS ไม่ได้มีดีแค่ความสวย และความสบายนะครับ ในเรื่องของสมรรถนะมันคือรถยนต์ไฟฟ้าที่ทรงพลังและขับขี่สนุกมาก การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างนุ่มนวลและต่อเนื่องให้ความรู้สึกเหมือนกำลังลอยตัวพละกำลังมหาศาลจากมอเตอร์ไฟฟ้าส่งตรงถึงล้อทำให้คุณสามารถเร่งแซงได้อย่างมั่นใจและเงียบสนิท และเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าคือระยะทางวิ่งครับ EQS สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดถึงกว่า 700 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน WLTP ซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลข้ามจังหวัด หรือการใช้งานในชีวิตประจำวันแบบสบายๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่เลยครับ รองรับการชาร์จเร็ว DC ได้สูงถึง 200 กิโลวัตต์ทำให้คุณกลับมาพร้อมเดินทางต่อได้อย่างรวดเร็ว สรุปแล้ว Mercedes-Benz EQS ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าแต่คือสัญลักษณ์ของความหรูหราแห่งอนาคตที่ผสานเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้ากับความสะดวกสบายขั้นสูงสุด นี่คือคำตอบสำหรับใครที่มองหารถยนต์ไฟฟ้าพรีเมียมในประเทศไทย และอยากสัมผัสประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือระดับจริงๆ ครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่อง E Luxe Motors ของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถยนต์หรูและรถยนต์ไฟฟ้าสุดพิเศษแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่ ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ